สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะต่ายจะชวนทุกคนนะมาขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ค่ะ นี่ก็เป็นหัวเชื้อปริมาณหนึ่งลิตรนะคะ ที่ต่ายได้ซื้อมาจากร้านเกษตรแถวแถวบ้านนะคะ ราคาแกลลอนละ เก้าสิบ บาทนะคะ ทุกคนต่ายได้ทำการขยายไปแล้วนะ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่หมดนะนำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆเลยนะคะ หนึ่งแกลลอนนี้นะและการขยาย อี เอ็ม นะคะ ก็คือการที่จะช่วยเราลดต้นทุนนั่นเองค่ะ ในนี้นะคะก็จะเป็น อี เอ็ม เข้มข้นนะคะ ทุกคน เป็นหัวเชื้อ อี เอ็ม นะ ซึ่งเวลาเรานำมาใช้เนี่ย เราก็นำหัวเชื้อตัวนี้ไปใช้งานได้เลย ผสมกับน้ำเปล่านะคะ แต่ถ้าเราอยากจะประหยัดนะ ขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ไว้ใช้ค่ะ เราก็จะมี อี เอ็ม ไว้ใช้อีกเยอะๆหลายๆขวดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการนะคะ ซึ่ง อี เอ็ม ที่ต่ายขยายไว้นั้นได้ใช้งานจนหมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาขยายเพื่อใช้งานต่อนะ วันนี้นะคะก็จะชวนทุกคนมาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาดูกันว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยนะก็คือหัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะเนี่ยค่ะต้องเป็นหัวเชื้อนะคะที่จะนำมาขยายนะ อ่าตัวต่อมานะคะก็เป็นกากน้ำตาลค่ะนี่ค่ะกากน้ำตาลนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแต่ซื้อมาเป็นแกลลอนนะคะ แต่ว่าเอามาเทลงในขวดแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราใช้งานได้สะดวกนะ ลำดับต่อมานะคะก็จะเป็นขวดนะคะ ใส่น้ำปริมาณหนึ่งลิตรนะ แต่ใช้เป็นขวดขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ก็ใส่น้ำหนึ่งลิตรไว้นะคะ น้ำที่นำมาใช้นะคะ ก็เป็นน้ำฝนนะ หรือจะเป็นน้ำสระน้ำบ่ออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นน้ำประปานะคะ ทุกคนก็แนะนำว่าให้นำน้ำประปานั้นเนี่ยไปตากแดดฆ่าเชื้อคลอรีนก่อนสักสองวันนะคะอ่าวันนี้ต่ายก็จะทำลงในเหยือกน้ำอันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเหยือกเก่าไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ใส่น้ำแล้วหนึ่งลิตรค่ะ ทีนี้เริ่มต้นเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเลย เขย่าหัวเชื้อก่อนนะ เดี๋ยวจะใส่หัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะ ไปในทุกขวดเลยนะคะ ใส่สามขวดค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวต่ายจะให้ดูก่อนนี่ หัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะ ใส่ไปเลย ขวดละสามช้อนนะคะ ถ้าเราขยายโดยใช้น้ำหนึ่งลิตรเนี่ย ใช้หัวเชื้อ อี เอ็ม สามช้อนค่ะ สามช้อนนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ในเหยือกนี้นะคะ สามช้อนเหมือนกันค่ะ หลังจากใส่นะคะ สามช้อนแล้วนะคะ ต่อมานะ เราจะใส่กากน้ำตาลค่ะทุกคน ขวดละสามช้อนเหมือนกันนะคะ ในน้ำปริมาณหนึ่งลิตรนะ อ่ะ เดี๋ยวต่ายเทลงในถ้วยก่อนนะคะ เพราะว่ากากน้ำตาลเขาค่อนข้างหนืดนะคะ เราก็มาเทลงในถ้วยก่อน หนึ่ง สอง สาม อ่า แบบนี้นะคะ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันค่อนข้างหนืดนะ เวลาเราเทลงในขวด ขวดพวกนี้เลยเนี่ย ก็อาจจะทำให้กากน้ำตาลเนี่ยลงไปไม่หมดนะคะ ต่ายก็จะใช้วิธีการผสมน้ำตัวนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ คือเราก็เทลงมาแบบนี้เลย ผสมคนๆให้เข้ากันก่อน แล้วค่อยเทกลับลงไปนะคะ ปริมาณในขวดนี้ก็จะยังเป็นน้ำหนึ่งลิตรเหมือนเดิมนะ ต่ายก็จะไม่ได้ใช้น้ำอื่นมาผสมนะคะ พยายามคนๆ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ละลายมากนะคะ แต่อย่างน้อยก็คือ ให้กากน้ำตาลเนี่ยพยายามติดตามถ้วยนี้ให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วเราก็เทกลับลงไปในขวด ที่เราจะขยาย อี เอ็ม เหมือนเดิมนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ กับทุกขวดเลยค่ะ สามช้อนนะคะ อัตราส่วนนะคะ อี เอ็ม สามช้อน กากน้ำตาลก็สามช้อนค่ะ ใครไม่มีกากน้ำตาลนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงได้นะคะ ทุกคน พยายามเลือกน้ำตาลที่ ที่มันเป็นแบบน้ำตาลทรายแดงก้อนสีน้ำตาลแบบนั้นนะคะ ที่ไม่ใช่น้ำตาลสีขาวขัดขาวนะ ถ้าไม่มีกากน้ำตาลก็ใช้น้ำตาลทรายแดงแทนกันได้ค่ะ อ่า แล้วก็เทกลับลงไปที่ขวดเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ประโยชน์เขาเยอะมากๆเลยนะคะ อี เอ็ม ใช้ได้ทั้งกับพืชและสัตว์นะคะ ใครมีบ่อเลี้ยงปลานะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียด้วยนะคะ ประโยชน์เยอะมากๆเลย การขยายเนี่ยก็เป็นวิธีที่จะช่วยลดต้นทุนค่ะทุกคน เวลาเราซื้อมาหนึ่งลิตรเนี่ยใช้แป๊บเดียวก็หมดเนาะ ถ้าเกิดว่าเรานำมาขยายแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามี อี เอ็ม ใช้อีกปริมาณเยอะเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะก็ปิดฝาทุกขวดได้เลยค่ะ อ่า แล้วก็ทำการเขย่านะคะ ส่วนในเหยือกเนี้ยเนี่ยต่ายเขย่าไม่ได้นะ ต่ายก็ต้องพยายามคนเอานะคะ ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะ ระหว่าง อี เอ็ม กากน้ำตาล แล้วก็น้ำเปล่าที่เราใส่ลงไปค่ะ ส่วนพวกขวดนะที่เราสามารถเขย่าได้ก็ จับเขย่าได้เลยค่ะ อ่า เปิดฝาคลายแก๊สไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะหมักทิ้งไว้เจ็ดวันนะ ยังเอ่อ ยังนำไปใช้งานไม่ได้นะคะ ต้องทำการหมักทิ้งไว้เจ็ดวันก่อนค่ะ เราวางไว้ในที่ร่มนะคะ อย่าให้โดนแดดจัดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวิธีการขยาย อี เอ็ม นะคะ ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าเวลาต่ายจะขยาย อี เอ็ม เนี่ยต่ายจะไม่ได้ขยายในปริมาณที่เยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าต่ายอยากจะใช้ อี เอ็ม หลังจากที่เป็นแล้วเนี่ยในระยะเวลาประมาณไม่เกินสี่เดือนนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ต่ายเคยสังเกตมานะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ชัวร์นะคะ ทุกคนต่ายรู้สึกว่าการใช้ อี เอ็ม หลังจากที่เป็นแล้วนะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรกนะคะ ก็คือจะได้ผลดีเลย แต่ถ้า อี เอ็ม ขวดนี้เนี่ยเราเก็บไว้นานเกิน หก เดือนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยออก เอ่อ จะไม่ค่อยแสดงผลนะคะ เวลาเรานำไปใช้กับพืชผักอ่ะ อาจจะไม่ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำปุ๊บหมักครบ เจ็ด วันปุ๊บนำไปใช้เลย อันนั้นก็คือจะเป็นช่วงที่ให้ประสิทธิภาพดีนะคะ ก็คือพวกพืชนะคะ พวกผักต่างๆเนี่ยได้รับประโยชน์ดีนะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่าที่สังเกตมานะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาการ ขยายเนี่ย แต่ก็เลยจะไม่ได้ทำเยอะค่ะ จะทำเฉพาะ เอ่อ ที่เราคิดว่าใช้หมดในระยะเวลา สามสี่ เดือนอะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้นานเนี่ยรู้สึกว่าประสิทธิภาพเขาลดลงนะคะ อันนี้คือเป็นความรู้สึกของตัวเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการขยาย อี เอ็ม ค่ะทุกคน ง่ายๆแบบนี้นะคะนำไปวางไว้ในที่ร่ม หมักทิ้งไว้ เจ็ด วันนะคะ ก็จะมี อี เอ็ม ไว้ใช้ช่วยลดต้นทุนให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายจะพาทุกคนนะคะ มาใช้ประโยชน์จากเศษอาหารเหลือๆนะคะ เศษอาหารเหลือๆที่เราทานเหลือจากในครัวหรือว่าเป็นพวกเศษผักเศษผลไม้นะคะ ที่เราทำกับข้าวเนาะแบบนี้นะคะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ อันนี้อาจจะดูรกภาพอาจจะไม่น่ามองเท่าไหร่นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำปุ๋ยหมัก เศษผักเศษเปลือกผลไม้นะคะ ต่ายก็ได้เคยพาทำแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ทุกคนจะต้องมีถังค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นถังน้ำนะคะ แล้วแต่เลยนะ ใครอยากทำเยอะก็ใช้ถังใหญ่ ใครอยากทำแต่พอใช้ในสวนในแปลงก็ใช้ถังเล็กถังขนาดกลาง อันนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนเลยค่ะนะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ว่าเราจะทำกันแบบไหนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อมานะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่อมาก็คือน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะ นี่แบบนี้นะคะ น้ำตาลจะช่วยในกระบวนการหมักนะคะ นี่ต่ายไปซื้อมาจากร้านแถวแถวบ้านนะคะ น้ำหนักหนึ่งกิโลค่ะ นี่นะคะ น้ำตาลทราย ขอแนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำตาลที่ไม่ฟอกสีไม่ขัดสีนะคะ ก็คือยังมีความเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เนาะ อ่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวต่ายขอใส่ถุงไว้ก่อน ถังแล้วนะคะ น้ำตาลแล้วนะคะ ก็แน่นอนว่าต้องมีเศษผักเศษเปลือกผลไม้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ เป็นน้ำเปล่านะคะ นี่ค่ะ น้ำเปล่าแต่เตรียมลงในกระแป๋งดำเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ เตรียมเสร็จแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนใครที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สามารถนำมาร่วมทำได้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะบอกเคล็ดลับว่าถ้าเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วจะได้ประโยชน์ยังไงบ้างค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเทลงไปเลยนะคะ ในถังใบนี้นะคะ ถังเปล่าเนาะ เศษผักเศษเปลือกผลไม้เนี่ย ถ้าเรามีในช่วงเริ่มต้นเนี่ย อยากจะแนะนำว่าให้ใช้เป็น สามกิโลนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีอยู่เต็มโถนี้เลย นี่ เศษผักเศษเปลือกผลไม้เทลงไปทั้งหมดเลย อันนี้เป็นเศษหัวปลีนะคะ ถ้าเขาชิ้นใหญ่เราก็ฉีกเขาหน่อย ให้เล็กลง อันนี้เศษ เศษเหล่านี้เนี่ยประมาณ สามกิโลนะคะทุกคน อันไหนที่เราไม่ทานแล้วนะคะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ เมื่อสักครู่นะ ตั้งทิ้งไว้ในถุงนะคะ แมลงวันก็มาเพียบเลยค่ะ ถ้าเราเอามาทำปุ๋ยหมักแบบนี้ก็อย่างน้อยลดแมลงวันในบ้านได้นะคะ ลดกลิ่นเหม็นของเศษอาหารได้นะ ใครที่เคยทำปุ๋ยแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะรู้ดีว่าเขาไม่ได้กลิ่นแรงเลยค่ะทุกคน ส่วนท่านใดที่อยู่บ้านเป็นอพาร์ตเมนต์ทาวน์เฮาส์นะคะ ที่แบบบ้านติดติดกันเนาะ กังวลว่ากลิ่นจะรบกวนเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ไม่เป็นไรเลยนะคะ อันนี้ confirm เลยว่ากลิ่นเขาไม่ได้เหม็นไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าเราใช้ฝาปิดนะคะ เราไม่ได้เปิดฝาไว้นะ มีฝาปิดค่ะทุกคน แล้วยิ่งถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยแล้วนะคะ เทลงไปเนี่ย โอ้โห กลิ่นไม่แรงเลยค่ะ สบายเลยนะทุกคน เนี่ยอย่างนี้ ผักที่ทานไม่ได้นะคะ ก็ใส่ใส่ลงไปนะคะ เนี่ย พวกผลไม้นะคะ ที่เขาช้ำๆแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะขอแกะเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรละอ่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ อันนี้คือเศษอาหารของเราประมาณสามกิโลนะ สามกิโล น้ำของเราที่ใช้ก็สามลิตรค่ะ อัตราส่วนจำง่ายๆนะคะทุกคน สามต่อสามต่อหนึ่งนะคะ เศษผักเศษอาหารเนี่ยสามกิโล น้ำสามลิตร แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลใช้ไปเลยหนึ่งกิโลค่ะ น้ำตาลเนี่ยก็จะช่วยในกระบวนการหมักค่ะทุกคน นี่ ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่ายมีถังที่ต่ายได้ทำไว้อยู่หนึ่งถังนะคะทุกคน อ่า เป็นถังสีเขียวเหมือนกันค่ะ อันนี้เราคนให้เข้ากันนะ ใครมีไม้ใช้ไม้คนก็ได้นะคะ อันนี้ต่ายขออนุญาตใช้มือเลยนะ อ่า เดี๋ยวต้องหาไม้มาคนนะคะ เพราะว่าต้องคนให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ เดี๋ยวต่ายขออนุญาตพาไปดูถังก่อนหน้านี้ที่ต่ายได้เคยหมักไว้นะคะ จนครบเวลาจนนำไปใช้แล้วหลายรอบนะคะ นำไปรดพืชรดผักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าถังก่อนหน้านี้ของต่ายจะเป็นยังไงนะ อ่าและนี่ค่ะต่ายก็จะพามาดูนะคะ ถังอาจจะเลอะนิดนึงนะคะ ใช้งานมาแบบสมบุกสมบันมากนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็เป็นถังที่ต่ายได้ทำไว้นะ ตัวนี้ตักไปใช้แล้วนะคะ ทุกคนครบอายุแล้วนะคะ ก็คือหมักได้นานแล้วแหละ แล้วก็นำไปใช้หลายครั้งแล้ว แต่ก็มีการเติมเศษอาหารเพิ่มลงไปบ้างนะคะ วิธีการใช้นะคะ ต่ายก็เคยอธิบายไปแล้วนะคะ ตักมาครึ่งแก้วผสมกับน้ำ ห้าถึงสิบ ลิตรนะคะ เนี่ยค่ะ ราดรดเป็นประจำได้เลยค่ะ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่เป็นโทษต่อพืชมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ทำให้พืชของเราได้รับธาตุอาหารครบถ้วนด้วยค่ะ อ้าวนี่นะคะก็เป็นถังเก่าที่เคยได้ทำไว้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะกลับมาที่ถังปัจจุบันของเรานะคะ ทุกคนตอนนี้เมื่อสักครู่ต่ายได้ใช้ไม้คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้น้ำตาลเขาละลายกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนทีนี้ต่ายจะพามาเสริมอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ต่ายได้พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะนี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ทุกคนใครที่ทำไว้ประจำสวนนะคะ เอามาใช้ในกระบวนการทำปุ๋ยหมัก เศษผักเศษเปลือกผลไม้ได้เลยนะคะ มีประโยชน์ดีมากๆ ประโยชน์เขาก็คือ หนึ่ง เร่งย่อยสลายกากอาหารที่อยู่ในถังนี้ให้ย่อยสลายเร็วขึ้นนะคะ เราก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์จากถังนี้ได้เร็วขึ้นนะคะ ทุกคนหลังจากที่เอ่อพอเราใส่เศษอาหารลงไปแล้วเนี่ยปกติถ้าเราไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราต้องหมักไว้หนึ่งเดือนนะคะ แต่ถ้าเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยเนี่ยก็อาจจะย่นเอ่อร่นระยะเวลาลงมาเหลือประมาณสองสัปดาห์นะคะ ประมาณสิบห้าวันนั่นเองค่ะ วันนี้ต่ายก็จะใส่ไปด้วยนะคะ แล้วก็อัตราการใส่เนี่ยนะคะ ก็จะใส่ไปประมาณหกร้อยมลคือหนึ่งขวดน้ำดื่มเล็กนะ แต่ว่าในขวดนี้เป็นหนึ่งขวดเอ่อขวดขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ต่ายก็จะกะว่าใส่ไปสักประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เอามาใช้ในถังหมักตัวนี้เนี่ยก็คือป้องกันไม่ให้เขาเกิดหนอนค่ะ ถึงแม้ว่าถังหมักจะมีหนอนเนี่ย คืออันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งจะเริ่มทำเนาะ ถ้าใครทำไปแล้วปรากฏว่ามาเปิดฝาแล้วเห็นมีหนอนไม่ต้องตกใจนะคะทุกคน คือมีหนอนเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็หนอนก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะคะ สามารถที่จะมีหนอนได้แล้วเราก็นำไปใช้ได้นะ แต่ถ้าบางคนไม่อยากจะให้มีหนอน ก็คือใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะคะ เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้มีหนอนได้ อ่า นี่ค่ะ ต่ายก็จะใส่ไป ประมาณหกร้อยมลนะคะ เติมไปแบบนี้เลยค่ะเนี่ยให้เขาเป็นน้ำแดงๆรวมอยู่ด้วยกันอย่างนี้ได้เลยนะคะทุกคน อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวขอคนอีกสักรอบนึง แล้วในถังนี้นะคะไม่ได้แค่ใส่พวกเศษอาหารสดนะคะ อาหารที่สุกแล้วนะคะ อย่างเช่น เอ่อ เวลาเรามีต้มยำ เวลาเรามีพวก เอ่อ เศษกระดูกอย่างเงี้ยก็เอามาใส่ได้ค่ะ กระดูกมีแคลเซียม เปลือกไข่เอามาใส่ได้นะคะ พวกเศษต้มยำเนาะ เอ่อ ก็เพิ่มนิดนึงค่ะว่าให้เราเทน้ำออกนะคะ สมมติว่าเราทานต้มยำแล้วก็คือมีพวกกากๆเศษๆกับน้ำเขาเหลือนะคะ ให้เทส่วนของน้ำเนี่ยออกให้เหลือพวกกากๆนั้นนะเอามาเทลงในถังนี้ได้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ก็เติมลงไปได้เลย ข้าวสวยใช้ได้ค่ะ เติมลงไปได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะนำถังนี้ไปตั้งไว้บริเวณห้องครัวนะคะ ทุกคน เพราะว่าเวลาเรามีเศษอะไรเนี่ย เราจะได้เทได้สะดวกเนาะ ก่อนหน้านี้นะคะ ถังที่ต่ายพาเพื่อนๆไปดูเมื่อสักครู่นี้ ต่ายตั้งไว้ที่แปลงผัก เพราะว่าเขาครบอายุแล้วก็เลยพากันยกมานะคะ ที่แปลงผักเวลาใช้งานก็จะได้สะดวก แต่ว่าตัวนี้เนี่ย แต่ว่าถังนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเราเพิ่งเริ่มทำเนาะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าให้เอาไปไว้บริเวณห้องครัวก็ได้นะคะ เวลามีเศษผักเศษอาหารอะไรก็จะได้เติมลงไปได้ง่ายค่ะ เราสามารถเติมได้ตลอดนะคะ ทุกคน แล้วพอเราคิดว่าเราเติมกากอาหาร เศษเปลือกผักเปลือกผลไม้ไปเยอะแล้ว เราก็เติมน้ำตาลไปด้วยนะคะ ก็ลองดูเนาะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าเราเติมเพิ่มไปอีกสักประมาณ สามถึงสี่ กิโล เราก็เติมน้ำตาลไปอีก หนึ่ง กิโล เพิ่มน้ำไปอีก สาม ลิตร เหมือนเดิมค่ะ ทุกคน อัตราส่วนนะ สามต่อสามต่อหนึ่งนะคะ อ่า ทีนี้ก็หาฝาปิดไว้ค่ะ นี่ ปิดไว้แบบนี้ ใครที่อยู่บ้านใกล้ๆกัน แบบบ้านติดๆกัน ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นนะคะ เรามีฝาปิดไว้ เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะคะ กันกลิ่น แล้วก็สามารถที่จะเติมน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหนอนได้ด้วยค่ะ ใครมีคำถามสงสัยในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายมาอัปเดตนะคะ การเปลี่ยนแปลงของ อี เอ็ม นะที่ได้ทำไว้นะคะ ให้ดูเมื่อคราวก่อนนะคะ ตอนนี้อายุครบหนึ่งสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนำไปใช้งานได้แล้วนะคะ ทุกคนการที่เราทำ อี เอ็ม เนี่ยเราต้องให้ระยะเวลาเขาในการหมักนะคะ ในการก่อตัวในการเกิดปฏิกิริยานะ ถึงจะนำไปใช้ได้ไม่ใช่ว่าผสมเสร็จปุ๊บจะนำไปใช้ได้ปั๊บนะคะ เราก็ต้องทิ้งให้เขามีปฏิกิริยาเกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวต่ายจะพามาดูใกล้ๆนะ ทุกคนว่าแต่ละขวดนะคะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างค่ะ นี่เป็นขวดที่หนึ่งนะคะ สวยมากๆเลยนะ ภายในนะคะนี่ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามีเยื่อเป็นฟิล์มเยื่อนะคะ ต่ายก็เรียกไม่ถูกเป็นเยื่อหรือเป็นฟิล์มสีขาวๆนะคะ เกิดอยู่แล้วก็มีฟองเกิดขึ้นนะคะ ที่ผิวหน้าของ อี เอ็ม นะคะ นี่นี่ในขวดนะ ต่ายส่องเข้าไปให้ดูนะคะ อ่านี่ค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วกลิ่นเขาหอมมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ก็คือปฏิกิริยาเกิดขึ้นแบบสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขวดนี้นะคะ นี่ขวดถัดมา แต่ละขวดปฏิกิริยาเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ อ่า นี่เป็นขวดถัดมาก็จะเป็นฟองนะคะ เกิดขึ้นนะคะ อ่า แล้วแต่ก็จะบอกนิดนึงนะคะว่าถ้าเราเอาขวดไปตั้งไว้ในที่ที่เงียบๆนะคะ ทุกคนแบบเงียบสนิทเลยเนี่ย แล้วเอาหูเงียบฟังนะคะ มันจะได้ยินเสียงซ่าๆ เสียงที่เขาเกิดปฏิกิริยานะคะ ยิ่งในช่วง สองสาม วันแรกนะคะ ที่ทำใหม่ๆ ก็คือจะได้ยินเสียงชัดเจนมากๆเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ขวดต่อมาค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีฟองนะคะ อ่า มีฟิล์มขาวๆเกาะอยู่นะ นี่ค่ะ ลักษณะของ อี เอ็ม ที่เราทำนะคะ ก็จะได้ลักษณะมาคล้ายๆกัน ซึ่งการนำไปใช้นะคะ ทุกคน ต่ายก็จะเทใส่แก้วนะ เป็นเหมือนแก้วเล็กๆอะค่ะ เป็นเหมือนแก้วน้ำทั่วๆไปเลยเทประมาณครึ่งแก้ว เอามาผสมกับน้ำประมาณ สิบห้า ลิตรนะคะ ก็ราดรดต้นพืชต้นผักเลย สิบถึงสิบห้า ลิตรนะคะ อัตราส่วนในการใช้ก็จะไม่ตายตัวค่ะ ต่ายก็จะนำมาใช้ในการรดต้นพืชต้นผักนะ สัปดาห์ละครั้งนะคะ อย่างบ่อยก็ประมาณ ห้า วันครั้งนะคะ แล้วก็ อี เอ็ม เนี่ยนอกจากจะใช้รดพืชผักแล้วนะ ก็ยังใช้ในการหมักดิน ในการหมักปุ๋ยด้วยเช่นกันค่ะ ทุกคน บางคนเนี่ยใครที่เลี้ยงสัตว์อย่างเช่นเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงกบ เลี้ยงไก่อย่างนี้นะคะ เป็ดก็ได้นะ เขาก็จะใช้ อี เอ็ม ตัวนี้แหละ ไปให้กับพวกเป็ดไก่กิน เอาไปใส่ในบ่อปลานะคะอันนั้นต่ายไม่ทราบอัตราส่วนจริงๆนะ เพราะว่าต่ายไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลยนะคะ ไม่ได้ทำการเกษตรเกี่ยวกับ เอ่อ การเลี้ยงสัตว์เนาะ ก็คือบางคนเนี่ยเขาก็จะเอาไปใช้ในส่วนนั้นได้ด้วยนะคะ ก็ขยายวิธีเดียวกันเลยค่ะ ทุกคนประโยชน์เยอะมากๆนะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ อี เอ็ม ของเราเป็นแล้วเรียบร้อยนำไปใช้งานได้ค่ะ อ่า จะเอาไปปรุงดินก็ได้ เอาไปหมักปุ๋ยหมักดินได้เลยนะคะ ทุกคนตัวนี้ดีมากๆเลย ช่วยย่อยพวกอินทรีย์วัตถุ บำรุงดิน บำรุงต้นพืชนะคะ การทำแบบ เอ่อ การทำแบบนี้ การขยายแบบนี้เนี่ย ก็จะช่วยลดต้นทุนได้มากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เท่านี้นะคะ มาอัปเดตให้ดูนะ ว่าแต่ละขวดเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ